ธรรพ์มีจริงหรือกิเลสเราเยอะเองคะ
ตัวนี้เนี่ยครูบาเจอมาแล้วไม่ว่าแต่โยมหรอกพระก็เจอครูบาบวชใหม่ๆเจอเหมือนกัน นะมันเป็นลักษณะเหมือนพวกเทวดากามภพที่เขายังเสพกามอยู่เขาจะมาเสพอยู่ในจิต เพราะว่าจิตเราเวลานอนเวลานอนเนี่ยจิตเรามันไม่แข็งแรงจิตเรามันกำลังของจิตมันอ่อนแล้วเราเป็นผู้ป่วยด้วย นะลักษณะเหมือนฝันนี่แหละมาเป็นเพื่อนมาแล้วก็มาแก้ผ้าแล้วก็ร่วมรักไป โดยไม่รู้ตัวว่ามันบังคับความฝันไม่ได้ ตอนนั้นน่ะนะจนเราต้องได้ฝึกตัวนี้มีจริงมีจริง มีจริง สำเร็จเลยสำเร็จเลย นะสำเร็จเลยแต่ว่าเราฟื้นตื่นขึ้นมาแล้วเราไม่ได้ไป สำหรับพระนะตื่นขึ้นมาแล้ว เราไม่ได้มีใจที่จะไปทวินหาแบบนั้นอีกนะ แต่ว่าในความฝันมันบังคับไม่ได้สิ่งอย่างนี้พระพุทธเจ้าต้องก็ตัดไว้เป็นเป็นเรื่องธรรมดา เรื่องธรรมดา นะ แต่สำหรับโยมเป็นได้หมด มันสามารถมาร่วมรักหรือเสพกามสมสู่กันได้เลยในความฝัน นะ ในความฝันนะ แต่ว่าการที่จะแก้มันก็คือนอนตะแคงขวานอนตะแคงด้านขวา แล้วก็อย่าลืมเจริญเมตตาจิต ทำอานาปานสติแล้วก็เจริญเมตตาจิตให้ถึงทุกตัวสัตว์ แล้วน้อมจิตไปในการนอนน้อมจิตไปในการละละจิตที่จะไหลไปกับอกุศลน้อมจิตไปในการนอนตะแคงขวา นอนตะแคงขวามันจะตื่นง่าย เรากำลังจะฝันนิดหน่อยมันตัวมันจะขยับแล้วมันจะสะเดิดตื่น นะนี่แหละครูบาเลยมาทำตัวนี้ ทำตัวนี้ทีนี้ตัวนี้จิตมันจะตื่นมากจิตมันจะเป็นผู้ตื่นมันจะเหมือนนอนนอนแบบไม่ได้นอนน่ะ ตัวมันนอนอยู่แต่ภายในมันยังรู้รอบอยู่ ตัวนี้จิตก็แข็งแรงขึ้นมากและ เวลาฝันจริงๆมันด่าเลยมันจะบังคับความฝันได้ ด่าเลยครูบานี่ด่าเลยนะด่าเลยในความฝันนี่ด่ามันเลย ส่วนมากจะเป็น ผู้หญิงเยอะ มาเป็นเพื่อน สุดท้ายมาใกล้ๆแล้วก็มาแก้ผ้าใส่เราอย่างนี้บางทีมาเป็นศพ สมมติว่าฝันเราเป็นนั่งเรืออยู่เป็นพระเนี่ย นั่งเรืออยู่ มาเป็นศพลอยมาลอยมาใกล้ๆเราลุกขึ้น เป็นผู้หญิงแก้ผ้าทั้งหมดแล้วอย่างนี้ก็มีด้วยนะโอ้แปลกประหลาดดี นะ ถ้าจิตช่วงกลางคืนเนี่ยจิตเรามันจะไม่มีค่อยมีกำลังแต่ให้นอนตะแคงขวานะน้อมจิตในการนอนและอย่าลืม เจริญเมตตาจิตเพราะว่า มันจะไม่ฝันร้ายหลับเป็นสุขตื่นเป็นสุขไม่ฝันร้ายมนุษย์รักใคร่เทวดารักใคร่และก็มนุษย์รักใคร่ ในการเจริญเมตตาจิตทุกครั้งในการนอนทุกที่ คนก็จะผ่านพ้นตัวนี้ไปได้ดี แต่ว่าถ้านั้นก็คือนอนตะแคงขวา นอนตะแคงด้านขวาซะ แล้วก็น้อมจิตลงไปในการนอน เนาะไม่มีอะไรมากวนท่านได้แน่นอน